สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาจังหวัดกำแพงเพชร อ่านี่เลยแนะนำร้านชื่อร้านก๋วยจั๊บยูเทิร์นในจังหวัดกำแพงเพชรเดี๋ยวผมลองลงพิกัดไว้ให้นะครับ ก่อนจะเข้าเมืองประมาณสัก สิบห้ากิโลอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวดูตามพิกัดก๋วยจั๊บยูเทิร์น นี่ฮะร้านอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปดูในร้านดีกว่าครับ นี่เพื่อนๆมาเวลามาจอดรถนี่เลยครับนี่นักนักเดินทางหรือว่าคนในพื้นที่ก็จะรู้ดีตรงนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บยูเทิร์นขายยี่สิบบาทท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศภายในร้านหน่อย นี่ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะ มีการวางจัดโต๊ะห่างๆโต๊ะนี้เยอะนะ ลูกค้ามาใช้บริการเยอะ นี่เดี๋ยวเราไปเข้าไปสั่งอาหารดีกว่า นี่นะฮะตรงนี้คือโอ้ข้างหลังข้างหลัง มีป้ายด้วยพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจ้าเจ้าของร้านนะ
ครับ
ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ก๋วยจั๊บยูก๋วยจั๊บยูเทิร์นครับ
ก๋วยจั๊บ ยูเทิร์น โอ้โหดังก็บอกว่าในร้านเนี่ย มีความพิเศษอะไรฮะราคาเรื่องราคาใช่ไหม
ครับผม
ราคามิตรภาพเริ่มต้นตั้งแต่จานละ
ครับ ยี่สิบครับ
ยี่สิบผมอ่านเลยนะก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกะเพราหมูไก่พวกเนี้ยคือยี่สิบหมด
ครับ ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยพิเศษใช่ไหมสามสิบ
ครับผม
สรุปว่าเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
ครับผม
ความพิเศษที่ร้านอร่อยด้วย
ครับ
<laughs> อร่อยด้วยอันผมจะชิม ขอถามหน่อยป้ายนะ นั่นแสดงว่าผู้ว่ามาชิมแล้ว
ครับผม
ผู้ว่าชวนชิมเลยนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับ
นี่พี่อะไรครับผมคุยกับพี่อะไร
พี่เปียครับ
พี่เปียนะโอเคพี่เปียบอกตำแหน่งหน่อยเผื่อลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่เดินทางขึ้น
ครับผม ขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือว่า
ก่อนจะถึงกำแพงเพชรกิโล
ด่านช่าง สิบห้าโลครับ
ครับผมถนนเส้นนี้คือถนน
สายถนนพหลโยธินครับ
พหลโยธินนะ
ครับผมขึ้นเชียงใหม่
กิโลเมตรที่เท่าไหร่
กิโลเมตรที่ สี่ห้าสี่ครับ
สี่ห้าสี่
ครับผม
นะร้านพี่เปียอยู่ซ้ายมือ
ครับ
ใหญ่ด้วยลานจอดรถกว้างขวาง
ครับผม
โอเคอันเดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้ให้ครับพี่เปียอันผมเอาอ่าก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่ง
ครับ ครับ
กะเพราหมู
หนึ่งจาน
สับ อ่าจานหนึ่งโอเคครับไปเจอที่โต๊ะครับ
ครับ ครับผม
โอ้โหมาเลยครับท่านผู้ชมจานยี่สิบบาท ก๋วยจั๊บยูเทิร์นครับ ในจังหวัดจังหวัดกำแพงเพชร ยี่สิบบาทนี่จานยี่สิบนะครับ มีก๋วยจั๊บ โอ้โหถ้วยสิบถ้วยยี่สิบบาทท่านผู้ชม คือ เขาขายถูก วันนี้ขอโทษเอาเป็นว่า ผมแนะนำร้านยี่สิบบาทผมไม่สามารถกินได้ โชว์ได้เพราะมือจับกล้องจับโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ถ่ายขอโทษด้วยแต่อัปเดตให้ดูว่านี่คือร้านก๋วยจั๊บยูเทิร์นขายยี่สิบบาทโดยเฉพาะข้าวจานยี่สิบนี่ฮะก๋วยจั๊บ จานยี่สิบเยอะมากๆท่านผู้ชมโอ้โหอะไรอย่างนี้ผ่านจังหวัดกำแพงเพชรอย่าลืมมากิน ขายถูกจริงๆ รสชาติอร่อยผมผ่านทุกทีกินทุกทีแต่ไม่เคยเข้ามาขออนุญาตถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นวันนี้มีโอกาสได้ถ่ายยี่สิบบาทแม่เจ้ากินเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องดูตอนผมกินนะครับเพราะว่าอร่อยแน่นอนอีกอย่างปวดฟันวันนี้ขอกินแบบสงบจะเอี่ยมหน่อยวันนี้ อย่าลืมมาจังหวัดกำแพงเพชรต้องมากินร้านนี้เลยก๋วยจั๊บยูเทิร์นในจังหวัดกำแพงเพชรก่อนจะถึงกำแพงเพชรประมาณสิบกว่าโลเองมองซ้ายมือผมปักหมุด พิกัดไว้ดูไว้ใน channel อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยครับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ